ตอนนี้ผมทำเนเมซิสเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาก็เหมือนกับคนอื่นเขาใช่ไหม เนี่ยสีให้แป้นๆไปเลย ถือบาซูก้า แต่จุดไคลแม็กซ์จะอยู่ตรงเนี้ย ตื่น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  ตูดขาดด้วยนะ โชว์ตูดด้วย โอเคครับ เนเมซิสผมมีตูดด้วยนะครับ ตูดขาดนะ ถ้าใครสนใจไฟล์ ผมก็ให้จำหน่ายเหมือนกันนะครับ สนใจไฟล์ก็ขอติดต่อซื้อไฟล์ผมได้นะครับ หรืออยากได้เป็นพวงกุญแจอะไรก็มาคุยกันนะครับ เนเมซิสผมนะ เนเมซิสตูดขาดนะครับ เนี่ยครับ ไม่ตูดขาดก็ได้นะ ก็เท่เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวดู เนี่ยถ้าไม่ตูดขาดก็เท่เลยอะ เนเมซิสผม ไม่เหมือนกับในโมเดลอะไรที่โหลดในเน็ตนะ เพราะผมปั้นขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยครับ ท่าทางนี้ไม่มี แต่ก็ปั้นง่ายๆ ช่างปั้น 3D เขาก็ปั้นกันแป๊บเดียวแหละ พวกการ์ตูน แต่ขอซื้อไฟล์ผมก็มาคุยกันนะครับ มาทำเป็นการ์ตูนอาร์ตทอยก็มาคุยกันได้ แต่ผมจะทำเป็นเกม หรือใครอยากได้เป็นพวงกุญแจก็มาคุยกันได้อะ เนเมซิสผมนะครับ ทำทรงทำสีอย่างนี้เลยก็ได้ครับ แต่เนเมซิสผมต้องมีตูดนะ เพราะในเกมผมหาเรื่องฮาๆนะ เนเมซิสผม มีตูดนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเขียนโปรแกรมเข้าใน เกมกันดีกว่า ให้เป็นส่วนหนึ่งของเกมครูโน๊ตลพบุรีไล่ล่า <laughs> อาจจะไม่ใช่อย่างนี้อีกนะ เพราะว่าในเกมครูโน๊ตลพบุรี เวนอม เป็นสีชมพู แต่พอแม่งเข้าไปในเกมแม่งเสือกมีปืนบาซูก้ามาด้วย <laughs> ไม่แน่นอนนะ เพราะว่าคนสร้างแล้วแต่คนสร้างผมก็สนุกไปฮาไปนะ คลายเครียดไปนะ ผมก็ถือว่าพักผ่อนแล้วกัน คนอื่นเขาไปเที่ยวอะไรกัน ผมก็หาวาดการ์ตูนล้อเลียน ทำอันนี้ล้อเลียนเกมแล้วกันนะ <laughs> ล้อเลียนแคปคอมแล้วกัน โอเคครับ แด่ร้านพุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีรับทั้งงานสมัยใหม่งานโบราณ หลักๆจะเป็นงานพุทธศิลป์นะครับเนี่ยครับ ดูในร้านได้ ไลฟ์สดอยู่นะครับ ที่ร้านไลฟ์สดอยู่มีพระมากมายสิ่งมงคลมากมายนะครับ อันนี้ผมพักผ่อนเล่นๆไปนะครับ อยากได้เป็นพวงกุญแจหรืออยากได้เป็นไฟล์เพื่อไปทำโมเดล ของงานคุณก็โทรมาติดต่อซื้อไฟล์หรือสั่งให้ผมฉายแสงแล้วก็ทำเป็นโมเดลได้นะครับ โอเคครับ ขอหยุดแล้วแด่เนเมซิส หวานเจี๊ยบ <laughs> ครูโน๊ตลพบุรี มีตูดด้วยมีตูดด้วยในซิผมต้องมีตูดนะ <laughs> โอเคครับ ไปแล้ว อยู่ส่วนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่รามพุทธศิลป์3ดิคุณโนลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะ 0924854935 ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ ไปแล้ว อยู่ส่วนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดแค่ไหนเข้าไปในเกมจะโหดไล่ล่ากันขนาดไหน โอเคครับทำอย่างก็ระบบมึงดีจังเลยไอ้โน้ต ไงก็เข้าไม่ต้องเล่นชนะ ไม่ต้องเล่นอะไรคิดว่าเล่นเอาฮาเอาฮาผมก็ทำเอาฮาเหมือนกัน สานฝันวัยเด็กครับ โอเคครับ ชอบกันหรือเปล่าไงติดต่อขอซื้อไฟล์ไปได้นะครับ หรือมาสั่งทำโมเดลได้นะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเนเมซิสอยู่ในเกมเป็นไง โอเคครับอาจจะเปลี่ยนไปกว่านี้อีกนะ เอาฮา ไปแล้วอยู่ส่วนหายเก้าเหรียญข้อของลูกลิครับ